ชนหนักมาไหม ใครๆก็ถาม หลายครั้งครับที่เราจะซื้อรถมือสองครับ เรากังวลใจเรื่องของการชนหนัก เราก็เลยไปรบกวนคนครับ ไปช่วยดูรถให้ โดยหวังว่าเขาจะช่วยเราได้ บางคนไปดูบอกว่าชนหนักเอาไม่ได้ แต่พอไปอีกคนนึงบอกว่าเอาได้ ไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจยังไง ไม่ได้ผิดที่เขาหรอกครับ แต่ผิดที่เราที่เราไม่รู้เอง ว่ารถคันนั้นมันชนหนักมาหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าวิธีการดูรถชนหนักเนี่ยมันดูกันยังไง ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้เรื่องนี้ก่อน โครงสร้างรถยนต์แบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกคือโครงสร้างหลักนะครับ ซึ่งมันสามารถถอดออกจากกันได้ยากนะครับ ส่วนมากจะต่อกันโดยการใช้รอยเชื่อมจากโรงงานนะครับ และส่วนที่สองคือโครงสร้างรอง ซึ่งสามารถถอดออกได้ง่ายนะครับ แค่ถอดน็อตนะครับ ถอดกิ๊บก็สามารถดึงออกได้แล้วนะครับ โครงสร้างรองสังเกตง่ายเลยครับ มันคือส่วนที่เปิดได้แล้วก็เป็นเปลือกของตัวรถทั้งหมดที่ด้านนอกนะครับ โครงสร้างหลักเนี่ยเป็นส่วนที่เราจะต้องสนใจเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้นะครับ ส่วนที่ผมเปิดออกมาทั้งหมดนะครับ นี่เป็นโครงสร้างรองนะครับ แต่ส่วนที่มันเป็นโครงสร้างของตัวรถจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านใน เราเรียกว่าโครงสร้างหลักนะครับ เวลาเราไปดูรถนะครับ ให้ดูจากด้านนอกเข้าด้านในนะครับ กันชนตัวนี้จะถูกยึดไว้ด้วยกิฟต์นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างรองนะครับ กันชนตัวนี้มีการถอดทำสีมานะครับ อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ ในส่วนต่อมาคือเมื่อฝากระโปรงปิดมาทับกับตัวกันชนนะครับ ถ้าเกิดการชนจริงๆ ฝากระโปรงจะต้องเสียรูป จะต้องมีการถอดฝากระโปรงทำสีให้ไปดูครับว่าตัวน็อตมีการถอดขยับหรือเปล่า อย่างนี้เราเรียกว่าน็อตมีรอยถลอกนะครับ แสดงว่าฝากระโปรงมีการทำสี ดังนั้นเราควรต้องดูให้ลึกกว่านี้ก็คือให้ดูโครงสร้างที่เข้าไปภายในนะครับ ส่วนมากรถยนต์เนี่ยในห้องเครื่องเนี่ยสีมันจะเป็นสีพื้นแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ สีเทาๆ มันจะไม่ได้เป็นสีดำแบบนี้ครับ ดังนั้นคานหน้าตัวเนี้ยมีการทำสีมาแล้ว แต่เราอยากรู้ว่ามันมีการชนหนักหรือไม่ เราต้องไปดูต่อครับ ในส่วนของด้านใต้หลังเบ้าไฟหน้านะครับ เมื่อเรา ก้มลงไปดูนะครับ มีรอยจุดเชื่อมอยู่นะครับ ตรงนี้ อ่าซึ่งตรงนี้รอยเชื่อมยังเป็นรอยเชื่อมปกติของโรงงานอยู่ ถ้ารอยเชื่อมที่ไม่ปกติ มันจะมีรอยไหม้รอยจี้ไหม้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ของลวดเชื่อม หรือมีการพ่นสีปกปิดนะครับ ตรงเนี้ยยังปกติอยู่ แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้ชนเข้ามาลึกถึงด้านในนะครับ อาจจะมีการแตะผิวด้านนอกที่เปลือกกันชน แล้วก็โดนคานนะครับ ก็มีการซ่อมทำสีคานมานะครับคานตัวหม้อน้ำตัวนี้จะมีซับในที่มันจะเป็นตัวเหล็กตัวตั้งยึดกับโครงแชสซีด้านล่างนะครับ สอดสายสายตาลงไปดูด้านล่างอีกนิดนึงครับ ซึ่งตรง ด้านล่างเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีรอยในการที่จะเชื่อมมาใหม่นะครับ แสดงว่าตัวเนี้ยมีการเสียรูปของคานหน้าเล็กน้อยนะครับ เขาจำเป็นต้องมีการปรับตั้งนะครับ เพื่อให้สามารถปิดฝากระโปรงล็อกได้นะครับ แล้วก็เข้ารูปกับกันชนได้ดีนะครับ ความเสียหายเนี่ยอยู่แค่ในระดับตรงนี้เท่านั้นนะครับ ดูแชสซีต้องดูทั้งฝั่งขวาแล้วก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับ ตรงเนี้ยแชสซีก็ไม่ได้มีการเสียรูปแต่อย่างใดนะครับ สังเกตไหมครับว่าเหล็กเนี่ยก็ยังเป็นเส้นตรงคมชัดอยู่นะครับ อย่างนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ดูประกอบได้ก็คือพวกไดชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวท่อร่วมอากาศต่างๆนะครับ ว่ามันมีร่องรอยการกระแทกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าการชนหนักๆมากๆเนี่ยมันจะมีการกระแทกเข้าไปด้านในนะครับ มันก็จะมีริ้วรอยนะครับ ขูดขีดหรือถลอกอยู่สังเกตได้นะครับ คือซับในด้านข้างนะครับ อย่างตัวนี้เบ้าโช้คเนี่ยจุดอาร์ค จากโรงงานเนี่ยยังมีอยู่ไหมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแขนข้างตัวนี้นะครับ ให้ดูว่าร่องของการประกอบโรงงานยังดีอยู่ไหม จุดอาร์คประกบแผ่นเหล็กยังดีอยู่ไหม ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าโครงสร้างหลักที่อยู่ชั้นในเนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ เมื่อดูด้านขวาก็ต้องมาดูด้านซ้ายด้วยนะครับ ก็ดูคล้ายๆกันครับ ก็คือร่องเหล็กยังคมชัดไหม จุดอาร์คยังคงดีอยู่ไหมนะครับ แล้วก็พวกซีลที่เบ้าโช้คเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังปกติดีอยู่นะครับ ไม่ได้เสียรูปทรงอะไร อย่างนี้ถือว่าโครงสร้างหลักเนี่ยก็คือยังเดิมๆนะครับ ส่วนต่อมาในส่วนของด้านข้างนะครับ เวลาที่เปิดประตูมาเนี่ยให้ดูพวกซีลบานประตูนะครับ พวกนี้มีความสม่ำเสมอดีไหมนะครับ เพราะว่าถ้าซีลมาใหม่เนี่ยมันจะมีความหนาบางไม่สม่ำเสมอนะครับ พวกหัวน็อตนะครับที่ยึดบานประตูเนี่ยหัวน็อตเนี่ยมีร่องรอยถลอกหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีรอยถลอกที่สันของหัวน็อตอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ดูตัวสติกเกอร์นะครับที่ผู้ผลิตเขาติดมานะครับ ส่วนมากสติกเกอร์ต้องติดอยู่บนเนื้อสีนะครับ ถ้าไม่มีสีเกยอย่างนี้ถือว่าโอเคกลอนประตูไม่มีการขยับไม่มีริ้วรอยการติดตั้งใหม่นะครับ เพราะถ้ามีการขยับมันจะเห็นร่องรอยเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจนะครับ นี่คือโครงสร้างหลักให้ดึงยางขอบประตูออกมาทั้งเส้นแบบนี้นะครับ ให้ไล่ดูนะครับเม็ดอาร์ค แบบนี้ดูทุกๆบานนะครับ ซึ่งเม็ดอาร์คพวกนี้จะต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ ไม่ลึกไปนะครับ แล้วก็ไม่จางหายไป ถ้าจางหายไปอาจจะมีการซ่อมเฉพาะส่วนนั้นๆนะครับ ถ้าให้ดีก็ดูเหล็กด้วยนะครับ ว่ามีความตรงคมชัดหรือเปล่าในการต่อของชั้นเหล็ก หนึ่ง สอง สาม นะครับ อย่างตัวนี้เป็นบานคนขับ เขาจะเสริมเหล็ก สาม ชั้น เพื่อเป็นโครงสร้างนิรภัยปกป้องเราอะนะครับ มันจะต้องมีการซ้อนกันของเหล็กที่เห็นได้ชัดเจนและมีเส้นที่ตรงคมชัดนะครับ ให้ดูแบบนี้กับประตูทุกๆบานเลย ในส่วนของฝาท้ายก็เช่นกันนะครับ เวลาที่ดูเนี่ยก็ให้ดูน็อตนะครับว่ามีรอยขยับไหมอย่างนี้ไม่มีรอยขยับเนาะใช้ได้ แล้วก็พวกซีลฝาท้ายนะครับ มีรอยซีลสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ ต้องไม่เล็กบ้างใหญ่บ้างนะ แล้วก็ต้องไม่ขาดหายเป็นช่วงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางน้ำฝนหลังนะครับ ให้ดูนะครับ มันจะมีจุดอาร์คอยู่พวกนี้นะครับ ให้ดูว่าไม่มีการซ่อมแล้วก็มีการโป๊มาจนจุดอาร์คมันเลือนหายนะครับ เนี่ยมันจะมีพวกจุด พวกเล็กๆแบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เราสังเกตได้ ความหนามันจะต้องเท่าๆกันระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ดูให้มันเป็นรูปทรงที่ไม่บิดเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีความสม่ำเสมอกัน มาดูกันส่วนของกลอนฝาท้ายนะครับ ว่าไม่มีการขยับ เพราะถ้ารถชนด้านท้ายมาตุ้มนะครับกลอนฝาท้ายตัวนี้จะต้องทำการขยับ อย่างเงี้ยก็คือไม่มีรอยขยับถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจดึงลูกยางขึ้นดูนะครับ พอเราดึงลูกยางขึ้นดูเสร็จแล้ว ก็ดูจุดอาร์คภายใน เราจะสังเกตว่ามันจะมีจุดอาร์คพวกนี้สม่ำเสมอนะครับ ถ้าไม่มีรอยเชื่อมมาใหม่ที่เป็นรอยไหม้หรือไม่มีการโป๊ปกปิดพวกจุดเล็กๆ ที่เป็นจุดอาร์คการประกอบจากโรงงานพวกนี้ถือว่าใช้ได้เลยชายล่างก็สำคัญนะครับ ให้มาดูที่ชายล่างด้วยว่าน็อตมีการขยับไหมนะครับ และจุดอาร์คต่างๆเนี่ยยังมีความสม่ำเสมอดีหรือเปล่านะครับ ถ้าชายล่างสวยๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะจ๊ะ รถคันนี้ที่สีมันสวยแวววาวนะครับ เพราะมันมีการอาบน้ำมาแล้ว คำว่าอาบน้ำหมายความว่าเก็บริ้วรอยรอบรอบคันนะครับ ก็คือทำสีใหม่ให้มันสวยงาม ข้อดีคือสีจะไม่เพี้ยนนะครับ เพราะมันเป็นการทำสีทั้งคันภายในครั้งเดียว การผสมสีครั้งเดียวเนี่ยทำให้รถเนี่ยไม่มีการเพี้ยนของสีระหว่างชิ้นของตัวโครงสร้างรถนะครับ รถคันนี้มีการชนด้านหน้าจริงครับแล้วก็มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็กันชนหน้าหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ทำคานหม้อน้ำมานะครับ สังเกตได้ว่าสีอ่ะมันจะมีการทำสีคานหม้อน้ำมาใหม่นะครับ แต่ก็สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในการชนลักษณะเนี้ยเราไม่เรียกว่าชนหนักนะครับ เราเรียกว่าอุบัติเหตุตามปกตินะครับ เหมือนหน้าไปแท็บ รถคันข้างหน้าหน่อยหนึ่งด้วยอาการเบรกไม่อยู่นะครับ ถ้าชนหนักจริงๆครับแชสซีจะต้องยุบเข้ามานะครับ ต้องมีการตัดต่อแชสซีนะครับ หรือมีการดึงแชสซีออกไปนะครับ มันก็จะเห็นโครงสร้างของเหล็กแชสซีที่มันไม่เรียบ มันเป็นคลื่นและมีการโป๊ปกปิด หรือมันจะมีรอยเชื่อมแชสซีใหม่นะครับ และเครื่องก็จะต้องมีร่องรอยการเสียหายด้วยนะครับ สรุปได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ไม่ได้ชนหนัก แต่มีการชนด้านหน้ามาเล็กน้อยนะครับ เวลาเราไปดูรถเราก็ต้องแยกให้ออกแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยบางครั้งเราอาจจะพลาดของดี หรือ เราอาจจะซื้อของแย่ๆมา คลิปนี้นะครับหวังว่าจะช่วยใครหลายคนในการคลายความกังวลใจนะครับ ต่อไปเวลาไปดูรถเราจะได้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่เราไว้ใจให้คนอื่นไปดูรถให้เรา เขาจะจริงใจกับเราแค่ไหน หรือเขาจะมีทักษะในการดูรถแค่ไหน ดังนั้นถ้ารู้เองตัดสินใจเอง ดีกว่าครับ ถ้าชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อยากที่จะได้สาระอะไรดีๆ ก็ทักทายเข้ามาคอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวผมจะมาทำให้เพิ่มเติมนะ สวัสดีครับ